เฮ้ย
มันเห็นแต่คนกระโดดมันบ่เห็นอันนี้แม่
เอาเดี๋ยวค่อยว่า นี่เป็นเวทีงานออกพรรษา เด็กๆกำลังเล่นอย่างสนุกสนาน
ยังเว้าใส่อันนี้ก่อน
มีของเล่นมากมาย ให้เด็กๆเล่น อ้าว เป็นงานออกพรรษาท่าขอนยาง ตำบลขามเรียงจังหวัดมหาสารคาม